นะ มาอีกเช่นเคย เพราะว่าอัปเดตเรื่องที่เคยดูไปในไทม์ไลน์ก่อนหน้าโน้นใช่ไหม วันนี้มีอัปเดตเพิ่มเพราะว่ามีคนลองไปถามที่กรมที่ดินว่า เออ จริงๆ เนี่ย ราคาประเมินของไอ้ตึกโทรมเนี่ยมันเท่าไหร่ แน่ อัปเดตถามดูเฉยๆ อยากรู้ใช่ไหม เออ ทุกคนก็อยากรู้ว่า เอ้ย ตึกอันเนี้ยขนาดในกรุงเทพเนี่ยมันราคาเท่าไหร่ เออ ก็เลยได้รู้ว่า อ๋อ ราคาจริงๆ เนี่ย ประเมินแล้ว รวมโน่นรวมนี่ ทั้งตึกเก่าโทรม ทั้งที่ดินสุดบัดซบนั่น ได้ 9 ล้าน ตอนนี้ทุกคนอย่าเพิ่งตกใจกัน ราคามันทำไมมันถูกเวอร์อย่างนั้น ไม่พอ นำไปหารห้า หารห้าก่อน เฮ้ เพราะต้องแบ่งห้าคนเท่ากัน สรุปก็เหลือคนละประมาณล้าน ล้านแปดใช่ไหม เออ ถ้าหารถูกต้อง ก็ เออ ถ้าคำนวณถูกต้องอีกก็ เออ ตีไปซะ แบบสอง อ่ะ เออ สองถ้วน เพื่ออะไร เอาไปทำอะไร ไม่มีประโยชน์เลยนะนั่นน่ะ เออ แล้วก็เขาบอกเพิ่มเติมมาเรื่องกฎหมายใหม่ โอนชื่อเข้าไปในทะเบียนบ้านแล้วก็อากรแสตมป์ กฎหมายใหม่มัน 5% กับเท่าไหร่นะ เออ รวมแล้วเสียประมาณ 500,000 นำไปหารห้า โอ้ ต้องเสียคนละเยอะเลยนะนี่ เสียคนละแสน เออ เพื่อจะยัดชื่อเข้าไปในโน้น เออ ทำไปเพื่ออะไร เออ ก็ตั้งแต่บอกตั้งแต่คลิปโน้นแล้วว่า เออ ไอ้สิ่งเนี้ย หรือว่าไอ้ตึกเนี้ยมันไม่ได้หรอก ถ้าตอนนั้นเชื่อไปทำคอนเทนต์ ทำเป็นบ้านสยองขวัญ หรือให้คนเข้าไปในนั้นน่ะ ได้ไปแล้วหลายบาท ไม่ต้องมาเป็นอย่างนี้หรอก เออ เห็นไหมล่ะ มันอยู่ที่นี่ครับ นี่ความคิดครับ นี่ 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 มันอยู่ที่คนครับว่า อ๋อ ตึกนี้นะ เก่าเน่าโทรม ประวงประวัติอะไรมันก็ต้องแบบว่า ใช่ไหม เออ ไปถ่ายทำนี่ยังได้ตังค์นะ หรือว่ายังได้ชื่อว่า อ๋อ เป็นสถานที่ลึกลับ เออ มันยังดีกว่า เอามาทำอะไรก็ไม่รู้ เห็นไหมเนี่ย คือเราต้องมองว่าความสามัคคีของคนในครอบครัว หรือว่าคนเขาเรียกว่า มันเพี้ยนนะ เออ นี่ก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวต่างๆ ที่ว่ามา นั่นก็คือทั้งหมดเนี่ยนะ โดยมีอาม่าที่เข้ามาแต่สมัยนู้นแล้ว ถ้านับตอนนี้แกก็ 200 ปีแล้ว แก่ตายไปตั้งแต่ 100 ปีไหนแล้ว เออ เออ โอ้โห นานนานมากแล้ว นะ เออ คือเขาไม่ได้แบ่งเอาไว้ให้เท่าเทียมไงฮะ เออ ไม่ได้เขียนพินัยกรรมไว้ เพราะว่าเขายังไม่ได้รู้จักเมืองไทยดีพอ ไม่ได้รู้เรื่องกฎหมาย ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยนะ อันนี้เราจะกล่าวเตือนรุ่นต่อไปว่าถ้าเกิดว่าได้แก่และใกล้จะเดสมอลเล่และเขียนเลยครับ แล้วทำให้เท่ากันทุกคนนะครับ สมมติมีกี่คนก็ช่างลูกหลาน ต้องเป๊ะ ทรัพย์สินทั้งหมดเป๊ะเป๊ะเป๊ะทุกจุด อย่ามาเป็นอย่างนี้เลย เป็นอุทาหรณ์ในกรณีต่อๆไปว่า เออ จริงๆ มันมีค่านู่นค่านี่ และยังไม่หักค่าทนาย ค่าธรรมเนียมศาลค่าอะไรต่อมีอะไร รวมถึงค่าเดินทางพูดง่ายๆมันแพงและเสียเวลาและเป็นความขัดแย้งด้วยเห็นไหม เออ เขียนเถอะครับ พินัยกรรมจ้างทนายไม่กี่บาทหรอกครับ ครั้งเดียวจบจบ เพราะตอนนั้นตอนที่แก่คงจะ รุ่นแบบคนจีนเนาะอายุเยอะแล้วคงจงจะมีตังค์แล้วล่ะ ทนายคนเดียว เขียนในกระดาษแผ่นเดียวคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง เออ ก็ประมาณนั้นนะครับผมนะ อันนี้เขาเรียกว่าคดีตัวอย่าง การแบ่งเงินมหาโหด มหาเหี้ยมที่ไม่สามารถเป็นไปได้ เพราะว่าจริงๆ คนที่จะไปมีตังขนาดนั้นนะเพื่อจะยัดชื่อเข้าไปในกรณีไทม์ไลน์ต้องบอกว่าในเส้นเวลาที่คุณสามารถชนะในชั้นศาลด้วยเห็นไหมครับ อันนี้คือยังไม่รู้ว่าจะชนะหรือแพ้อีกเห็นไหมหลายขั้นตอน ปวดหัวอย่างหนัก หาเงินมาจากไหนอ่ะ4-5 แสนอ่ะ เออใช่ไหมเออ มันก็ต้องดูว่าอ๋อทุกคดีเนี่ย มันจะมีคนเอาปืนเข้าไปยิงเจ้าของมรดกทุกอย่างจบ เป็นคดีเกี่ยวกับมรดกเกี่ยวกับอะไรนี่แหละ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเจ้ามรดกเรื่องมาก เออแล้วก็กว่าจะผ่านขั้นตอนพวกเนี้ย ยุ่งยาก ถ้าเกิดไอ้นี่เดทไปปุ๊บจบ เออจบเลย เออจะได้ไม่ต้องเรื่องเยอะ คือมันเขาเรียกว่าตัดสินด้วยวิธีของศาลเตี้ยเห็นไหมมันก็จะมีเหตุการณ์อย่างนี้ไปเรื่อยๆ วิธีแก้ไขเขียนไว้เลยพินัยกรรมอยากให้คนนี้คนคนนี้แกน่าสงสารคนนี้ มันแบบว่าออกยังไงยังไงหรือว่าแบ่งให้เท่ากัน เออ เขียนไป เขียนไปเลย จบจบนะ เหมือนในเพลงอะที่ว่า พอคนนี้ตายไปปุ๊บแล้วเหลือเงินไว้ คนข้างหลังแบ่งกันวุ่นวาย นี่ก็คือปัญหาอย่างหนึ่ง แต่ถามว่าจริงๆ เนี่ยเราเข้าไปพัวพันได้ไง แล้วก็เรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นได้ไง จริงๆ ไม่เกี่ยวเลยครับ นะ แต่บังเอิญบังเอิญ โดนชนเผ่าเล่นงานแล้วมายากจนข้นแค้นนะ กินข้าวเปล่าน้ำปลา เห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์เพียงอย่างเดียว ดันมาเจอเหตุการณ์นี้อีก เห็นไหมครับ ต้องมีตังค์ขั้นต่ำกี่บาทต่อกี่บาทไม่พอ ยังต้องแบบว่าต้องไปชนะคดี จะต้องนู่นต้องนี่ ปัญหามันเยอะ แถมจริงๆ เนี่ย ชื่อเจ้ามรดก อยากให้ตรงนี้ อันนี้คือในกรณีสมมติ ต้องฟังกรณีสมมติกัน สมมติว่าเจ้ามรดกบอก โอ้ คนนี้แม่งน่าสงสาร พี่น้องก็น่าสงสาร ยากจนมาก เป็นชื่อเขาอยู่แล้ว ขายเลยครับ แล้วกี่ปีว่าไป ขายได้เสร็จปุ๊บ สมมติขายได้ราคาประเมิน 9 แบ่งไปเลยอะ คนละ 2 คนนี้ 2 คนนี้ก็ 2 ทุกคนเท่ากันหมด จบไหมครับ จบ ค่านู่นค่านี่ ค่าศาลก็ไม่ต้อง ค่าภาษีอากรก็ไม่ต้อง โอนชื่อก็ไม่ต้อง ค่าอะไรก็ไม่ต้อง เหนาะเหนาะ จะจะ กะตา เห็นเห็น จบเลย ทุกอย่างจบ แฮปปี้ พี่น้องก็แฮปปี้ เห็นไหม แต่จริงๆ มีคนถามว่า ค่าทนายที่เขาเสียไปฝั่งที่ว่าผู้ถือแทนอะไรเนี่ยนะ หรือว่าที่ผู้ตายเขียนชื่อให้คนนี้เนี่ย หรือว่าชื่อคนนั้นคนนี้อะไรเนี่ย เสียค่าทนายไปเท่าไหร่ สรุปแล้วจากในรูปคดี ก็ต้องมองว่าเสียค่าทนายไปประมาณ 3 ล้าน ทุกคนฟังไม่ผิดครับ ค่าทนาย 3 ล้านของฝั่งนู้นอย่างเดียวนะ เขามีตังค์ไง เราต้องมองว่าค่าทนาย 3 ล้าน คุณแบ่งพี่น้องคนละ 200,000 ทุกคนแฮปปี้ไหมครับ อยู่ดีได้ตังค์ตั้ง 200,000 นี่ไงครับ ไม่ฉลาด คุณให้เขาไปเหนาะๆ ทุกอย่างจะจบ หรือว่าเอาตังค์ 3 ล้านตรงนั้น พี่น้องมีกี่คน ใครต้องการตังค์ เอาไปคนละล้าน แล้วตึกก็ไปขายทีหลัง ขายได้ 9 ไม่ นี่ได้คนละล้านเอง เห็นไหม นี่ครับ ความคิดครับ มันอยู่ที่คนว่า อ๋อ จะไปเสียตังค์ให้คนอื่น หรือจะเสียตังค์ให้พี่น้องกันเอง เห็นไหม นี่ครับ นี่ความคิด อันนี้เราจะกล่าวเตือนสำหรับผู้ที่อันนั้นไว้ ระวังให้ดี คนนอกจะได้ตังค์ ส่วนคนในจะไม่ได้สักบาท จำคำนี้ไว้ จำคดีตัวอย่างนี้ไว้ให้แม่นๆ อันนี้ถือว่าเตือนแล้วนะ อาจจะ 10 ปี อีก 100 ปี หรือกี่ปีก็ช่าง อันนี้จะเป็นตัวอย่างชัดเจน จากทั้งหมด ก็วันนี้พูดเท่านี้ก่อนเพราะว่าเหนื่อยนี่กินน้ำบ้างคอแห้งแล้ว